เพื่อนๆต่อจากเมื่อวานนะคะ เราเสริมแค่นี้ค่ะ สุดแล้วค่ะ แล้วเราก็ถักขึ้นไปเรื่อยนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็เอาตัวของเขานะคะเสริม แล้วก็ถักขึ้นไปจ้า พอเราเสริมตัวเสริมเชือกพอแล้วค่ะ ถึงตรงกลางของตะกร้าแล้ว อันนี้ใส่ตัวของเขาเลยจ้า ใส่2เส้นนะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆจนถึง ประมาณนี้นะคะ ใส่2เส้นนะคะเพื่อนๆ ดึงไม่ตึงเลยค่ะ แล้วก็มัดปูนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อน ตัวของเขานั่นแหละค่ะ2เส้นนะคะ แล้วก็เอาสีมังคุดถักต่อเลยจ้า แล้วก็มัดปูนะคะเพื่อนๆ มัดปู4เส้น ประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักขึ้นไปเรื่อยค่ะ เพราะเราเสริมตัวเสริมเชือก เพิ่มจบแล้วนะคะ จบแค่นี้ค่ะ แล้วก็เราเอาตัวของเขาอะถักไปเรื่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป